สวัสดีครับผมธรรมพล ประภาสัยนะครับสมาชิกระดับ1บวกนะครับผม เดิมพื้นเพผมนะครับก็เป็นพ่อค้าขายถุงเท้าตามตลาดนัดนะครับปัจจุบันนี้ก็ตำแหน่งนะครับรองกรรมการฝ่ายบริหารนะครับก็คือศรีกรุงโบรคเกอร์ระดับ1บวก ผมพื้นเพคนจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นคนบ้านนอกนะครับก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเข้ามาในกรุงเทพนะครับผม เข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับก็คือปี 2556 เดือนมีนาคมโดยการแนะนำของพิพัฒน์คุณสมบัติซึ่งเป็นหัวหน้าประกันชีวิตของผมเองนะครับผมนะครับก็ชวนเข้ามาสู่อาชีพนี้นะครับ ตำแหน่งผมที่ได้ก็คือระดับ 6 เหมือนกันกับทุกคนนะครับที่เข้าสู่ในธุรกิจนี้นะครับแล้วก็เริ่มไต่เต้าในการสมบัติในหน้าและการสร้างทีมต่อสู้นะครับลุยพร้อมกับทีมงานนะครับกระทั่งมาได้ตำแหน่งปัจจุบันก็คือตำแหน่ง1บวกนะครับผม ก็แต่ก่อนก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตด้วยนะครับแล้วก็มันเกิดจากที่ว่าเวลาเราไปขายประกันชีวิตแล้วมีลูกค้าถามมาว่าขายประกันรถยนต์หรือเปล่าพอเห็นลูกค้าถามบ่อยๆผมก็มองเห็นโอกาสที่ชัดเจนขึ้นลูกค้าของเราก็มีรถยนต์ทุกคนมันน่าจะตอบโจทย์ได้เพราะมันมีทั้งรถยนต์ทั้งประกันชีวิตด้วยก็เลยทำประกันชีวิตและประกันรถยนต์คู่กันนะครับผม เหตุที่ผมมาทำศรีกรุงนะครับก็มองว่าศรีกรุงมีเรื่องของการสร้างทีมซึ่งผมก็ใฝ่ฝันเหมือนกันว่าอยากจะมีทีมที่แข็งแกร่งการขายประกันวินาศภัยที่อื่นก็ขายได้เช่นกันโอเคงั้นมาอยู่ที่ศรีกรุงดีกว่าก็สร้างทีมโดยการที่เริ่มเรียนรู้สอนทีมงานมีการพาทีมงานไป train ทีมไปออกบูธเดินตามตลาดซึ่งผมก็เป็นคนตลาดนัดไปก่อนนะครับฉะนั้นก็คือเข้า concept ของเราฉะนั้นคือเวลาออกบูธผมก็จะมีการเดินตามตลาดนัดตามสถานที่ราชการตลาดสดที่บางครั้งอาจจะมีเรื่องที่ไม่มีนะครับเราก็เดินโดยการถือป้ายนะครับซึ่งการถือป้ายเนี่ยมันเป็นการทำให้เรากล้านะครับกล้าที่จะแสดงออกในการถือป้ายนะครับและสโลแกนที่ผมพยายามพูดเวลาถือป้ายก็คือว่ารับสมัครคนถือป้ายนะครับเงินเดือน 50,000 ขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นการให้กำลังใจทีมงานนะครับให้กำลังใจตัวเองว่าวันนี้คนที่กล้าถือป้ายคือคนที่มีเงินเดือน 50,000 ขึ้นนะครับนั่นคือการสร้างทีมก็สร้างทีมมาเรื่อยๆมันก็น่าจะดีกว่าไปที่อื่นนะครับที่โบรกเกอร์อื่นจะมีแต่การขายอย่างเดียวถ้าขายอย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าวันไหนที่เราไม่ได้ขายนะครับเราก็จะไม่ได้คอมมิชชั่นนะครับแต่ถ้าเป็นที่ศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับถ้าเรามีทีมที่แข็งแกร่งวันไหนเราไม่ได้ขายก็จะมีทีมงานทำให้เราก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่นะครับผม จริงแล้วระหว่างอาชีพเดิมนะครับที่ผมเป็นพ่อค้าขายถุงเท้าตามตลาดนัดกับธุรกิจศรีกรุงตัวนี้นะครับที่มีการสร้างทีมผมว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเอาง่ายๆอย่างอาชีพพ่อค้าขายถุงเท้านะครับวันไหนที่เรานะครับออกไปแล้วถ้าไม่ได้ขายฝนตกฟ้าร้องอันนี้คือเราไม่ได้ตังค์แน่นอนออกไปบางทีก็เจอฝนตกฟ้าร้องไปจ่ายค่าที่แล้วก็ไม่ได้ตังค์จ่ายค่าที่จ่ายค่าน้ำมันสุดท้ายก็ไม่ได้ขายนะครับแตกต่างกับธุรกิจตัวนี้นะครับวันนี้เรามีทีมงานหรือเรามีลูกค้าในมือแล้วนะครับวันนี้เราแค่ยกหูโทรศัพท์นะครับทิ้งเดียวนะครับลูกค้าก็โอนเงินเข้ามาหรือถ้าเกิดเรามีทีมงานที่แข็งแกร่งบางวันไม่ได้ทำงานนะครับไม่ได้ขายประกันแต่ยอดธุรกิจก็เข้ามาเพราะว่ามีการสร้างทีมผมจึงชอบธุรกิจตรงนี้นะครับที่ว่ามันตอบโจทย์ช่วยให้เราเกษียณได้เร็วขึ้นนะครับโดยที่มีทีมงานช่วยเรามีสถานะการเงินที่ดีขึ้นนะครับ
เลิศค่ะ
เข้าสู่อาชีพนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงผมเยอะขึ้นเลยนะครับตอนนี้ผมก็มีบ้าน2หลังนะครับรถยนต์ของตัวเองด้วยนะครับก่อนหน้านะที่เป็นพ่อค้านะครับเราก็มีรถยนต์เหมือนกันแต่ว่าคนละอย่างกันซึ่งปัจจุบันนี้นะครับรถยนต์ที่ผมซื้อนะครับก็ราคาล้านกว่าทำให้เรามีเครดิตในการซื้อบ้านก็หลังแรกก็ใกล้จบแล้วนะครับหลังที่2ก็เพิ่งซื้อนะครับซึ่งได้จากธุรกิจนี้จริงๆ ครับผมก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองจะมาได้ถึงขนาดนี้นะครับซึ่งจากพ่อค้าขายถุงเท้าตามตลาดนัดธรรมดาทั่วไปนะครับความรู้แค่จบป .6 นะครับแต่ก็มาถึงขั้นนี้ได้นะครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากความมุ่งมั่นของตัวเราเองนะครับมุ่งมั่นที่จะสร้างทีมนะครับแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับทีมงานก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีพลังทวีคูณและทำให้เราเกิดผลสัมฤทธิ์ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตอนนี้ผมมีทีมงานนะครับติดตัว255 คนนะครับจาก255 คนนะครับแตกออกไปเป็น 5,100 กว่าคนนะครับปัจจุบันนี้ผมมียอดธุรกิจนะครับยอดเบี้ยประกันทั้งทีมนะครับเดือนหนึ่งประมาณ5ล้านนะครับนี่คือพลังทีมที่ทำให้ทีมเราเติบโต
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แบบเป็นทวีคูณนะครับผม
มันยอดมาก
สำหรับคนที่จะทำธุรกิจนี้นะครับธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับบางท่านที่บอกว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับผมเน้นย้ำว่าธุรกิจนี้นะครับท่านไม่เป็นงานไม่ใช่ประเด็นครับผมเองก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปก็ทำได้เกิดจากการเรียนรู้นะครับเรียนรู้และก๊อปปี้นะครับผู้สำเร็จมาก่อนนะครับแล้วก็ลงมือทำนะครับไม่ต้องกลัวครับมี conference ช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จแน่นอนนั่นคือท่านจะบอกว่าท่านไม่เป็นไม่เข้าใจงานตัดทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเพราะเราสอนแบบจับมือทำให้ท่านเป็นรับรองท่านจะอยู่กับผมท่านจะต้องเก่งแน่นอนนะครับผมวุฒิการศึกษาอายุไม่เกี่ยวนะครับขอให้แค่ใจท่านมาและท่านลงมือทำท่านสำเร็จแน่นอนครับผมผมรับประกันครับผม